เอ้า มาช่วยกันลากตัวมันไปขึ้นรถเร็ว เดี๋ยวจะมีใครมาเห็นเข้า ชายคนที่ถือปืนได้ใช้ด้ามปืนตีที่ท้ายทอยของปีชาจนหมดสติไปแล้ว และหันไปบอกชายร่างใหญ่ ให้มาช่วยเพื่อเอาตัวปีชาออกไปจากที่ตรงนั้น เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้อยู่ในสายตาของนักสืบที่ปัณวิทย์จ้างมาให้คอยติดตามปีชาอยู่ นักสืบได้มาซุ่มเฝ้าดูอยู่ที่หน้าบ้านก่อนแล้ว และขับมอเตอร์ไซค์ตามปีชามาห่างๆ จนมาพบเหตุการณ์เข้า เขาจึงได้บันทึกทั้งรูปถ่ายและวิดีโอไว้ด้วย เขาเป็นแค่นักสืบไม่ใช่ตำรวจที่จะสามารถต่อสู้และจับผู้ร้ายได้ จึงได้แต่แค่ซุ่มดูและบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน ทั้งที่เขาอยากจะช่วยปีชามากแค่ไหนก็ตาม จึงรีบโทรแจ้งปัณวิทย์ให้ทราบ และรายงานความคืบหน้าต่อไป แล้วสะกดรอยตาม ปัณวิทย์ได้โทรแจ้งผู้กองอาคมทันที และส่งให้ตำรวจไปสังเกตการณ์ที่บ้านของชลดายุด้วย ปัณวิทย์ไม่รอช้ารีบออกไปเพื่อหวังสมทบกับนักสืบและผู้กองอาคมทันที ทั้งที่เขาเพิ่งจะกลับมาถึง เพราะเป็นห่วงปีชาและชลดายุ เมื่อไปถึงสถานที่ปีชาถูกพาตัวมาตามการรายงานของนักสืบที่ซ่อนตัวอยู่ ได้ออกมาพบปัณวิทย์พร้อมรายงานเพิ่มเติม และขอตัวเพราะหมดหน้าที่ของเขาแล้ว ส่วนที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ และยังเตือนปัณวิทย์ไม่ให้เข้าไปใกล้จนกว่าตำรวจจะมาถึง เมื่อนักสืบกลับไปแล้ว ปัณวิทย์ซุ่มดูอยู่นาน ก็ไม่เห็นมีใครอยู่เลย นอกจากปีชาที่ถูกมัดไว้กับเสาใต้ตึกร้าง ชายหนุ่มจึงฉวยโอกาสย่องเข้าไปแก้มัดให้ด้วยความระมัดระวัง เพราะปัณวิทย์เองไม่ถนัดเรื่องการต่อสู้ แต่ไม่กลัวใครแน่นอน นวิทย์ ปีชาเรียกปัณวิทย์ด้วยความดีใจ เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ปัณวิทย์ถูกยิงที่มือซ้ายขณะกำลังแก้มัดให้ปีชา มีเลือดไหลออกมามาก แต่เขาก็ฝืนความเจ็บแก้มัดได้สำเร็จ ก่อนที่คนยิงปืนจะเดินเข้ามาถึงตัว แล้วยกปืนเล็งมาที่ปัณวิทย์ ภาสิทธิ์นั่นเองที่เข้ามาพร้อมกับชายสองคนที่เป็นคนลากตัวปีชามา นาทีนั้นปรีชารู้สำนึกขึ้นมาทันที เพราะเขาแท้ๆที่เป็นคนชักศึกเข้าบ้าน ที่ทำให้ทั้งปัณวิทย์และชลดายุต้องมาเดือดร้อนไปด้วย ดีจังโว้ย มาให้จัดการทั้งสองคน ไม่ต้องเสียเวลาต่อรองกับน้องนุ่นคนสวย แกอย่าแตะต้องคุณนุ่นเป็นอันขาดนะ แล้วยังไง ต้องเชื่อแกด้วยเหรอ ในวิทย์ เอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่าไหม ที่จะมาขู่คนอย่างภาสิทธิ์ นายอย่าทำอะไรหลานนุ่นเลยนะ เขาไม่เกี่ยวกับเรื่องของเรา ปรีชาพยายามขอร้องบ้าง ไม่เกี่ยวอะไร ทีตอนนั้นพูดว่ายังไง นายควรจะหยุดเสียที อีกไม่นานตำรวจก็จะพากันมาที่นี่ กลับตัวตอนนี้ก็ยังไม่สายนะ ปัณวิทย์พูดนิ่งๆ ไม่หวั่นเกรงภาสิทธิ์ ไม่รู้พวกแกพูดจริงหรือพูดขู่ ในเมื่อแกจะต้องตายด้วยกันแล้ว ให้โอกาสเลือกว่าใครจะตายก่อน ภาสิทธิ์หันปืนมาทางปรีชา และก็หันกลับไปทางปัณวิทย์เป็นการข่มขวัญ แล้วก็หันมาทางปรีชาอีกครั้ง ที่กลัวจนคิดอะไรไม่ออก แกก่อนละกันเจ้าเล่ห์นัก ไอ้ปรีชา สิ้นเสียงปืนร่างของปัณวิทย์ก็ล้มลงต่อหน้าปรีชา เพราะเขาเอาตัวเข้ามาบังปรีชาไว้ ในนาทีนั้นปัณวิทย์คิดแค่ว่าไม่อยากให้ปรีชาตาย ปรีชาเปรียบเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง ถึงแม้จะไม่ค่อยลงรอยกันและแทบจะไม่เคยพูดดีต่อกันด้วยซ้ำ ปรีชารีบนั่งลงกับพื้น ประคองร่างของปัณวิทย์ไว้ด้วยความเป็นห่วง รู้สึกผิดและเสียใจจากใจจริง ภาสิทธิ์ยังเล็งปืนมาที่ปรีชาและมองด้วยสายตาเหี้ยมโหด ปรีชากลัวจนเลิกกลัวแล้ว เขาคิดตายเป็นตาย และก่อนที่ทุกอย่างจะดำเนินต่อไป ผู้กองอาคมก็นำกำลังตำรวจหลายนายเข้าล้อมจับภาสิทธิ์และลูกน้องได้ทันเวลา วิทย์ นายอย่าตายนะ นายต้องอยู่ปะทะฝีปากกับพี่ต่อ ไม่มีใครโต้คารมกับพี่ได้สะใจเท่ากับนายเลยรู้ไหม แค่นี้นายจะตายไม่ได้ ปรีชาพูดพร่ำด้วยเสียงดังลั่น เพื่อเรียกสติของปัณวิทย์ให้กลับมา ถึงเวลานี้ปรีชาเชื่อมั่นทันทีว่าปัณวิทย์ไม่ใช่ฆาตกรอย่างแน่นอน ในเมื่อตัวเขาไม่ใช่คนที่ปัณวิทย์รัก อย่างชนทิชาและเคารพนับถืออย่างยุทธนา แต่เป็นคนที่ปัณวิทย์เกลียดชัง ทว่าอีกฝ่ายยังเอาชีวิตตัวเองมาปกป้องคนที่ไม่เคยชอบหน้า และพูดจาดีด้วยสักครั้งอย่างตัวเขา ปัณวิทย์ได้ยินทุกคำพูดของปรีชา แต่มันแผ่วเบามาก และมันเหมือนเสียงนั้นอยู่ไกลเหลือเกิน มันเลือนลางจนแทบจะจำอะไรไม่ได้ ผู้กองอาคมเข้ามาดูบาดแผลของปัณวิทย์เมื่อเห็นกิริยาของปีชาแล้วถึงกับอมยิ้ม เพราะเขารู้จักปีชากับปัณวิทย์มาเกือบ20 ปีแล้ว จึงรู้ดีว่าทั้งสองคนไม่ลงรอยกันมานาน คุณวิทย์ไม่ตายหรอกพี่ปีชาไม่ต้องกังวล กระสุนไม่ได้โดนหัวใจ อาคมบอกกับปีชาที่ห่วงใยปัณวิทย์อยู่ แต่ในวิทย์ไม่รู้สึกตัว ปีชาแย้งกับผู้กองอาคม ขณะเตรียมจะขึ้นรถพยาบาล เขาคงเสียเลือดมากเลยทำให้หมดสติไป อาคมออกความเห็น ปัณวิทย์ถูกยิงที่มือซ้ายกระสุนทะลุ และอีกที่กระสุนฝังไหล่ซ้ายไม่ถึงกับรุนแรงมาก ที่บ้านของชลดายุ หนูนุ่นใช่ไหมลูก ลุงเป็นเพื่อนกับลุงปีชา ตอนนี้เขาเจ็บหนักอยากพบหน้าหลานสาวสักครั้งก่อนตาย อะไรนะคะคุณลุง ลุงปีชาเป็นอะไรคะ อย่าเพิ่งถามตอนนี้เลยหนูนุ่น รีบไปดูอาการปีชาก่อน เดี๋ยวจะไม่ทัน เดี๋ยวก่อนครับคุณนุ่น คุณจะออกไปไหนไม่ได้ ถ้าจะไปก็ต้องมีผมไปด้วยเท่านั้น น้ำเสียงใช้อำนาจเด็ดขาดจากชายอีกคนที่เข้ามาในบ้าน ที่เจ้าของบ้านเองก็ไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำ แต่พอคาดเดาได้ คือนุ่นจะไปดูอาการลุงปีชาที่เจ็บหนัก ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ แต่คุณนุ่นยังไม่ควรออกไปไหนในเวลานี้ เชื่อผมนะครับ ชายผู้ที่เข้ามาขวางเธอ แต่งกายด้วยกางเกงขายาวเสื้อยืด พูดขอร้องเชิงออกคำสั่ง ชลดายุไม่รู้จะเชื่อใครดี เพราะชายทั้งสองคนที่เธอเจอ ที่เธอเผชิญหน้าอยู่เวลานี้ ล้วนแต่เป็นคนแปลกหน้าสำหรับเธอ ใจเธอนึกถึงปัณวิทย์ เวลานี้อยากให้เขามาอยู่ใกล้ๆ จะทำให้เธอรู้สึกว่าปลอดภัย คุณเป็นใครจะมาขวางหนูนุ่นทำไม ปีชากำลังจะตาย ปล่อยให้หลานได้ไปดูใจลุงไม่ได้หรือไง คงจะไม่ได้ครับ เพราะผมเป็นตำรวจ มีหน้าที่ดูแลคุ้มครองคุณนุ่น ผมต้องทำตามหน้าที่ ถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่คุณหนูนุ่นนะ จะปล่อยให้ปีชาตายก็ตามใจ พอได้ทีก็รีบออกจากบ้านไปอย่างรวดเร็ว คุณอาเป็นตำรวจเหรอคะ ใช่ครับคุณนุ่น ผู้กองอาคมให้ผมมาสังเกตการณ์ ตอนนี้คุณวิทย์ได้ติดตามคุณปีชาอยู่ เขาเป็นห่วงคุณนุ่น ดีว่าเขารู้ทันจึงให้ผู้กองส่งตัวผมมาที่นี่เพื่อดูแลคุณนุ่น เมื่อชลดายุมาถึงโรงพยาบาล และมองผ่านกระจกของประตูห้องพักคนไข้ที่มัทุรินกำลังจะกลับ โดยก้มลงไปหอมแก้มปัณวิทย์เป็นการล่ำลา คนที่รักกันเท่านั้นที่จะกระทำต่อกันแบบนี้ได้ ชลดายุรีบหลบมัทุรินแล้วกลับออกจากโรงพยาบาลทันที เมื่อมัทุรินออกจากห้องคนป่วยไปแล้ว ปัณวิทย์ก็เฝ้ารอชลดายุด้วยความกระวนกระวายใจ ย้อนคิดถึงเหตุการณ์เมื่อครู่ที่เขากับมัทุรินจบสิ้นทุกอย่างต่อกันด้วยความเข้าใจที่ดีใจ วิทย์ถ้าลำบากใจไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ ลินเข้าใจ ขอให้เรื่องของเราเป็นเพียงความทรงจำที่ดีๆ เพราะเวลานี้ลินกำลังจะแต่งงาน จริงเหรอ ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะลิน เขาเป็นใครกัน วิทย์รู้จักเขาดีกว่าลินซะอีก ผู้กองอาคมไงคะ อ๋อ ผู้กองเป็นคนดี ลินก็เป็นคนดี ผมดีใจมากเลยนะ ที่ทั้งสองคนลงเอยกันได้ เรารู้จักกันมานานแล้วล่ะ ผู้กองเขาเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนตอนม.ปลาย ตอนนั้นลินยังอยู่ม.ต้น และเขาก็เคยมาจีบเพื่อนของลินด้วย ในตอนนั้นเนื้อหอมมากๆ สาวๆพูดถึงเขาแทบทุกคน แต่ตอนนี้กลายมาเป็นว่าที่เจ้าบ่าวของลินซะเอง ว่าแต่วิทย์เถอะ ผู้หญิงคนนั้นใช่คุณนุ่นหรือเปล่า ที่อยู่ในใจวิทย์มานาน ลินรู้มาตลอดเลยเหรอ ผมขอโทษจริงๆ ที่ทำร้ายลินและทำให้ลินผิดหวัง วิทย์ไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกนะ เพราะลินก็เลิกรักวิทย์นานแล้ว ลินถึงตัดใจจากวิทย์ได้โดยที่ไม่เสียใจและบาดเจ็บ ขอบคุณนะลินที่ให้อภัยผม วิทย์สบายใจได้เลย ลินไม่เสียใจจริงๆ รบกวนวิทย์มานานแล้ว ลินกลับก่อนนะคะ นี่ค่ะ การ์ดแต่งงานของลิน เชิญคุณนุ่นด้วยนะคะ ปัณวิทย์รู้สึกสบายใจและเป็นอิสระอย่างแท้จริงสำหรับเรื่องของมัทุริน ส่วนชลดายุขับรถออกจากโรงพยาบาลเพื่อกลับบ้านด้วยความเร็วที่น้ำตานองหน้า สภาพจิตใจไม่สู้ดีนัก เธอถูกตำรวจประจำจุดตรวจเรียกจับปรับในข้อหาขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด เธอมีใบอนุญาตขับขี่แล้วแต่ถูกยึดไป วันรุ่งขึ้นก่อนจะเข้าบริษัท ชลดายุก็แวะไปเสียค่าปรับที่สถานีตำรวจ ผู้กองอาคมอยู่ที่นั่นพอดี เมื่อเขาเห็นชื่อนามสกุลของชลดายุก็เข้ามาทักทาย พร้อมเชิญเธอมานั่งคุยที่โต๊ะของเขา เรียบร้อยแล้วนะครับคุณนุ่น อย่าขับรถเร็วแบบนี้อีกนะครับ มันอันตรายทั้งตัวคุณและคนอื่นๆ อาคมส่งใบเสร็จค่าปรับ และคืนใบอนุญาตขับขี่ให้ พร้อมยิ้มให้อย่างสุภาพ ความจริงไม่ใช่หน้าที่เขา แต่เพราะเห็นเป็นชลดายุผู้กองอาคมจึงรับอาสาแทนร้อยเวรเสียเอง คุณตำรวจรู้จักนุ่นด้วยเหรอคะ ถามด้วยสงสัยเพราะไม่เคยพบผู้กองคนนี้มาก่อน ก็คิดว่ารู้จักนะครับ รู้จักตั้งแต่คุณยุทธนา คุณชนทิชา พี่ปีชา แล้วก็ปัณวิทย์ ตำรวจหนุ่มพูดพร้อมยิ้มขำๆกับอาการของหญิงสาวตรงหน้า ที่จะเรียกว่าเหวอก็ได้ คุณตำรวจคือผู้กองอาคม ที่อวิทย์พูดถึงอยู่บ่อยๆใช่ไหมคะ นุ่นยอมรับค่ะว่าทำผิดกฎจราจร เผลอขับเร็วไปหน่อย ต่อไปรับรองว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกค่ะ คนที่ทำผิดแล้วรู้สำนึกผิดสังคมให้อภัยเสมอ อาคมพูดยิ้มยิ้ม ชลดายุยิ้มตอบเก้อเก้อ ผู้กองอาคมน่าจะเป็นรุ่นพี่ปัณวิทย์หลายปี สายตาเธอเหลือบไปเห็นการ์ดสีชมพูหวานที่วางอยู่ที่โต๊ะทำงานของอาคมปึกใหญ่ อ๋อ การ์ดแต่งงานของผมเอง จะเอามาเชิญทุกคนที่สน.แต่คงไม่ต้องเชิญคุณนุ่น เพราะลินคงเอาไปให้วิทย์แล้ว พร้อมเชิญคุณนุ่นด้วยในฐานะคู่หมั้นของคุณวิทย์ ผู้กองจะแต่งงานกับอลินเหรอคะ ทั้งสีหน้าแววตาของหญิงสาวออกอาการตื่นเต้นดีใจจนออกนอกหน้า ใช่ครับ แสดงว่าคุณนุ่นยังไม่เห็นการ์ด เห็นลินบอกว่าคุณวิทย์อาการดีขึ้นมาก ไม่กี่วันก็คงออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว คือเมื่อวานนุ่นยังไม่ได้ไปเยี่ยมอาวิทย์นะคะ ขอโทษนะคะผู้กองกับอลินรู้จักกันนานแล้วหรอคะ รู้จักกันมานานแล้ว แต่เพิ่งจะมาคิดรักกันเมื่อไม่นานนี้เอง ผู้กองจึงได้เล่าความรู้สึกของเขาที่คิดจะรักมัทุลินในวันนั้นให้ฟัง เพราะมันเกี่ยวข้องกับชลดายุด้วย ที่ห้างสรรพสินค้าในวันนั้นหลังจากที่มัทุลินได้บอกเลิกกับปณวิทย์แล้ว เธอก็ออกมาที่ลานจอดรถ ในขณะที่สภาพจิตใจไม่สู้ดีนัก จึงเดินตัดหน้ารถของเขา คุณไม่ได้เป็นอะไรนะครับ คุณไม่ต้องตกใจ ทำตัวตามสบายนะครับ คุณไม่ได้บาดเจ็บ ผู้กองอาคมพูดเพื่อเรียกสติของหญิงสาวที่เขาฉุดตัวขึ้นรถมา ลิน พี่เองจำพี่ได้ไหม พี่อาคม ใช่พี่อาคมจริงๆด้วย ขอโทษนะคะที่ลินจำพี่ไม่ได้10 กว่าปี ดูพี่เปลี่ยนไปมาก มัทุลินทั้งตื่นเต้นและดีใจไม่แพ้กัน ที่ได้พบอาคมอีกครั้ง แล้วลินล่ะเป็นไงบ้าง มีปัญหาอะไรอยู่หรอ ถึงได้จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแบบนี้ แล้วมัทุลินก็เล่าเรื่องของปัณวิทย์ที่ต้องไปดูแลชลดายุตามพินัยกรรม และที่สำคัญปัณวิทย์ก็มีคนอื่นอยู่ในใจมาตลอดที่คบกับเธอ ทำให้เธอต้องเสียเวลา รอเขาเสียความรู้สึก แต่ก็น่าแปลกที่เธอไม่รู้สึกเสียใจเท่าที่ควรจะเป็น อาคมได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็เข้าใจดี เพราะเขาเองก็รู้จักปัณวิทย์มานาน ไม่คิดว่าจะเป็นคนรักของมัทุลินที่เขาก็รู้จักมานานเช่นกัน พี่เข้าใจลินนะ และก็เข้าใจวิทย์ด้วย เขามีความรักผูกพันแน่นแฟ้นกับครอบครัวนี้ อาคมพูดให้รู้ว่าเขาเห็นใจทั้งสองคน เขาพอจะคาดเดาเหตุการณ์ได้บางเรื่อง เพราะรู้เห็นมาตลอด เริ่มตั้งแต่วันที่ยุทธนาแต่งงานกับชนทิชา ทำไมพี่อาคมรู้ ทั้งที่ลินเคยเป็นแฟนกับวิทย์ ลินยังไม่รู้เลย รู้แต่เพียงว่าวิทย์เคยรักกับคุณชนทิชา และลินก็เพิ่งรู้ใช่ไหมว่าคุณนุ่นคือลูกสาวของคุณชนทิชา ค่ะ ลินเพิ่งทราบเมื่อวันที่วิทย์เก็บของออกจากบริษัท ว่าเขาต้องไปดูแลคุณนุ่นตามพินัยกรรม เพราะพี่เองก็มีความสัมพันธ์ที่ยาวนานกับครอบครัวนี้เหมือนกัน ทุกคนเป็นคนดี โดยเฉพาะคุณยุทธนา เขามีน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ เมตตากับผู้ด้อยโอกาสทุกคน ทั้งวิทย์และตัวพี่เอง คุณยุทธนาก็เคยให้ความช่วยเหลือมามาก ลินพอจะเข้าใจวิทย์แล้วแหละ ที่วิทย์ต้องดูแลคุณนุ่น เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณ แต่สำหรับวิทย์พี่คิดว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่าการตอบแทนบุญคุณ เพราะพี่ก็ติดค้างบุญคุณกับครอบครัวนี้อยู่ไม่น้อยเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่ได้ดึงพี่อาคมไปมีส่วนร่วมในพินัยกรรมเหมือนวิทย์ เขาคงรู้ว่าวิทย์รักคุณนุ่นมานาน เหมือนกับที่ลินรู้ว่าวิทย์มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในใจตลอดเวลา และลินก็เพิ่งเข้าใจว่าคือคุณนุ่นก็วันนี้ วิทย์รักคุณนุ่นมาตั้งแต่เป็นเด็กเลยหรอคะ มัทุรินได้พูดสิ่งที่ค้างคาใจเธอมาตลอดให้อาคมฟังจนหมด ว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของเธอกับปัณวิทย์มันราบเรียบไม่มีอะไรพัฒนาเลย ในวันนั้นอาคมเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมดได้ดี จึงพามัทุรินไปเลี้ยงข้าวปลอบขวัญ และสานสัมพันธ์กันต่อมา เพราะเขาเองก็อยากขาดกับภรรยามาหลายปีแล้ว ถ้าจะช่วยรักษาเยียวยาหัวใจของมัทุรินก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร โดยไม่ต้องศึกษาดูใจกันมาก เพราะต่างก็รู้จักคุ้นเคยกันมาก่อนแล้ว ที่ผมพูดเรื่องนี้ให้คุณนุ่นได้รู้ก็เพื่อให้คุณนุ่นสบายใจ ที่จะแต่งงานกับคุณวิทย์ได้โดยไม่ติดค้างในใจ ผู้กองอาคมย้ำคำพูดในตอนท้าย ชลดายุรับรู้และเข้าใจ นุ่นไม่รบกวนผู้กองแล้ว ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เธอยกมือไหว้อาคมก่อนกลับออกจากสถานีตำรวจด้วยความสบายใจ เธอนั่งทำงานเพลินจนเกือบ6 โมงเย็น แล้วจึงได้วางมือและรีบไปเยี่ยมปัณวิทย์ที่โรงพยาบาล เมื่อไปถึงโรงพยาบาลก็พบว่าปัณวิทย์มีแขกอีกจนได้ เพราะมีเสียงคุยกันดังเล็ดลอดออกมา ชลดายุจึงหยุดฟังอยู่ที่หน้าห้อง